มืดน้ำกันจะได้พี่น้องปองปายกันเลย มืดน้ำกระท่อม ไป นี่ดอก ชีวิตชาวสวน นี่จวนนี่จิต เพื่อจะทำการลงมือก็เปียกนะครับ มือเปียกมือเปียก เดี๋ยวไปเช็ดมือก่อนนะครับ เพราะมือเปียกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่อาร์ม ชีวิตชาวสวน แต่ว่ากันมีเสียงดีปันได้ก็สาม ต่อตัวนี้ต้องลงเลยครับ ปีละ ตัวปีกายบอกออกตัวปีก่อนเป็นหลายพันหลายพันสอบอยู่ มันจะเสียงดีปันได้กันคนมันสิเอา เราจะได้ เอาไปยุบก็ขโมย นี่ก็ย่างขึ้นย่างลงเมื่อคืน ย่ำหดน้ำ เปลี่ยนหัวปุ๊บแล้วลงมา ได้30 นาที แล้วไม่ดี แต่ก่อนใส่รถเครื่องครับ ไม่ไหว มันแบบมันก็ความหมายต่อเขาไปจอดรถเครื่องปุ๊บ ย่างเอา ใบมาชิ้น ชิ้นกับย่างขึ้นย่างลงมีสุขภาพ ขาก็ดี ย่างลงมาเอากล่องมาตั้ง เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เห็นยาปุ๊บเลยครับมันเสื่อมกระทำ แบบมันติดมันตัดมันติดน้ำสายยางนะ มันสายยางมันถัง สารเคมีอย่างของแท้เลย สมัยแต่ก่อนแต่ผู้ริดานตัวครับ ฉีดผู้ริดานเถอะ